สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม อสมท ร่วมกับ บริษัท Homerun Entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตอน
เณรธีร์กับมนุษย์ต่างดาวปริศนา
อืมเฮ้ย สุดท้ายอยุธยาก็ต้องเสียกรุงให้กับพม่าหรือเนี่ย
ใช่ครับ แต่ก็ดีนะครับ ที่หลวงพี่พอเพียงไม่ต้องไปอยู่ตอนเสียกรุงด้วย
นี่ฉันคงไม่มีโอกาสได้กลับไปเห็นวัดของฉัน ข้าวของเครื่องใช้ แล้วก็โลกในอดีตอีกแล้วสินั่นเนี่ย
เณรธีร์ เรื่องค่าน้ำค่าไฟของวัดผมจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณมากนะโยมชำ นี่ถ้าวัดเราไม่ได้โยมฉ่ำช่วยจัดการธุระปะปังให้แล้วก็ ไม่รู้จะเป็นยังไงมั่ง
จังเลย
เณรธีร์หลวงพี่ รีบไปที่ร้านส้มตำกันเถอะพวกชาวบ้านเข้าไปรวมตัวกันหมดแล้ว
มีอะไรเหรอเณรปัน
มนุษย์ต่างดาวมีคนเจอมนุษย์ต่างดาว
ฮะมนุษย์ต่างดาวเหรอ
นี่นี่มนุษย์ต่างดาวมันคืออะไรเหรอขอรับมนุษย์ต่างดาวก็คือมนุษย์ที่มาจากดาวดวงอื่นยังไงล่ะว่าแต่มันมีจริงๆด้วยเหรอคะมะนาวต่างดวงเอ้ยมนุษย์ต่างดาวเนี่ย
มีจริงๆสิฉันเห็นมากับตาจริงๆเลยนะทุกคนต้องเชื่อฉัน
เรื่องเป็นยังไงนายลองเล่าหน่อยสิเจ้าเบิร์ด
ครับลุงชำ เรื่องมันเริ่มมาจากเมื่อวานเนี่ยผมเดินผ่านร้านโกเฮง โกเฮงก็ออกมาเรียกผมให้เข้าไปซ่อมเครื่องคิดเลขในร้านให้ แต่เผอิญว่า ของมันต้องใช้อะไหล่มาเปลี่ยนนะครับยังซ่อมให้ไม่ได้ผมก็เลยต้องออกไปซื้อของแล้วหลังจากนั้นก็เออ
มัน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  กลับมาแล้วแม่ ไปส่งส้มตำให้เจ๊สี่ปากซอยเรียบร้อยแล้วแม่ เออว่าแต่ว่าพี่เบิร์ดเล่าไปแล้วเหรอเนี่ยอะโถเอ้ยแจ็คกลับมาฟังไม่ทันเลยอ่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นพี่เริ่มเล่าใหม่ก็ได้
ไม่ต้องแล้ว
เอาเลย
เออเอาเป็นว่าโยมพี่เบิร์ดตัดมาเล่าช่วงที่เจอมนุษย์ต่างดาวเลยแล้วกันนะ
อ๋อได้จัดให้คือตอนนั้นเนี่ยก่อนผมจะกลับมาจากตัวเมืองมันก็ดึกแล้วและผมก็เดินเข้าซอยข้างๆตลาดมาตามปกติเย้ โยโยโย โยโยอาร์ตอาร์ตโยโยโอโอโอฮะ โอ้ ฮะ
ผมได้ยินมาว่าพวกมนุษย์ต่างดาวชอบจับตัวมนุษย์โลกไปผ่าตัดทดลองอยู่บ่อยๆนะครับ
เฮ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ โยมพี่เบิร์ดแน่ใจเหรือว่าเห็นจริงๆไม่ได้ตาฝาดหรือว่าคิดไปเองอะ
นางสิอาเบิร์กหรือนี่โม่นิ่มหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ผมเห็นจริงๆนะครับเณรธีร์ จะให้ผมไปสาบานที่ไหนก็ได้นะครับ
งั้นเอางี้ไหมคืนนี้พวกเราไปดักซุ่มท้าพิสูจน์กันว่ามนุษย์ต่างดาวนะมีจริงหรือเปล่า
น่าสนใจฉันก็อยากเห็นมนุษย์ต่างดาวตัวเป็นๆเหมือนกันน่ะ
เย้งั้นพวกเราไปด้วย
ไม่ไล่นะอาหมวยเป็นเด็กเป็นเล็กงานจะออกเที่ยวแต่มึกมึกคำคำไล่ยังไงไม่ไล่นอ
ผมไม่เอาด้วยแล้วนะผมกลัวแล้ว
ฉันก็กลัวเหมือนกัน
คือป้าก็ไม่เอาด้วยอะนะอ๋อแจ็คถ้าเจอมนุษย์ต่างดาวจริงๆอะแม่ฝากขอหวยกับเขาด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
เย้ยป้าหวยตามเคย
ไหนไหนขอรับมนุษย์ต่างดาวมาหรือยังขอรับ
โถ่เอ้ยจะมะอึกเงียบๆหน่อยดิเดี๋ยวมนุษย์ต่างดาวก็ตื่นหมดหรอกว่าแต่ว่าเณรปันกับเณรธีร์ก็สนใจเรื่องมนุษย์ต่างดาวด้วยเหรอครับเนี่ย
อาตมาแค่สงสัยเรื่องอะไรบางอย่างน่ะก็เลยขอมาดูด้วย
อ๋อ
แนวสำรวจโลก
เงียบก่อนทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม
อะไร
ต้องเป็นเสียงฝีเท้าของมนุษย์ต่างดาวแน่ๆเลยอ่ะ
หรือว่ามุมนั้น เอาเลยนะ
ด้วย
ไอ้มา มาโถลุงคำเองตกใจหมดเลย
ฉันสิตกใจกว่าแกนะอยู่ดีๆก็โผล่มาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงแบบนี้
ลุงจำก็จะมาดูมนุษย์ต่างดาวด้วยใช่ไหมขอรับ
ใช่แล้วฉันก็อยากจะลองดูเหมือนกันว่ามันมีจริงหรือเปล่านะ
ฮะ
นั่นมันแซงอะไร
นั่นเหรอดำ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 ต่างดาว ช่วยแจ็คด้วย
คุณมนุษย์ต่างดาวนี่น่ากลัวจังเลยนะครับใช่แล้วน่ากลัวสุดๆเลยอ่ะ
อืม
ทำไมบรรยากาศมันน่ากลัวพี่ลึก หวังเหวงยังไงเจ้ากล
อืม
สยิว
อืม เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย ทำไมตลาดถึงได้เงียบอย่างนี้ล่ะ
หลวงพี่เจ้าคะนิมนต์มารับบิณฑบาตเจ้าค่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอโยมหมวยเล็ก พวกชาวบ้านเขาหายไปไหนกันหมดน่ะ
ตอนนี้ทุกคนเขากลัวมนุษย์ต่างดาวกันจนไม่กล้าจะออกจากบ้านไปไหนแล้วล่ะค่ะเนี่ยขนาดอาป้ายังไม่ยอมให้พวกเราออกไปโรงเรียนเลย
อาหมวยกลับมาเหลียวนี่นะอาแจกับอาโอมาบอกว่ามาลุกต่างดาวละเข่าสิงคงไล่พวกพระเนงที่วัดก็อาจจะลงเข่าสิงแล้วก็ไล่รีบๆปิดประตูเร็วๆเข้า
เรื่องมันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะครับ
อืม เอ๊ะ แล้วนั่นเณรธีร์ทำอะไรของเขาน่ะ
อืมทุกครั้งมีแสงมาจากซอยตรงนี้ อืม
ไงมนุษย์ต่างดาว
อ๋อ อืม
ให้เรียบร้อย
ฮะ โยมมาเก็บขยะที่นี่ทุกวันเลยหรือเปล่าครับ
ก็ทุกวันนั่นแหละมีตอนเช้ากับตอนกลางคืน
งั้นอาตมารบกวนขอเบอร์โทรของโยมไว้หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้สิเนน
อืม อ๋ออืม
ตึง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 
อืม อืม อ๋อ อ๋อ
เป็นยังไงบ้างเณรธีร์ คิดอะไรออกบ้างหรือยังอะ
อืมอ่า อืม อ่ะรู้แล้ว เรารู้ตัวจริงของมนุษย์ต่างดาวแล้วอืม
หืม
ยังไงเหรอ
อืม ใช่
ถ้าเป็นเนงทีละก็อาจจะรู้จริงๆก็ไล่นะ
อืม
อ่านั่งเนงทีมาเลี้ยวอ่ะ
เจริญพรนะโยมโยมทั้งหลาย
เณรธีร์คะ เณรธีร์รู้ตัวจริงของมนุษย์ต่างดาวแล้วเหรอคะ
อืมรู้แล้วจะให้อาตมาเชิญเข้ามาแนะนำตัวไหมล่ะ ขอยืมโทรศัพท์มือถือหน่อยสิ อาตมาจะโทรเรียกมนุษย์ต่างดาว
อ๋อไล่เลยขอรับ
เอาละโยมมนุษย์ต่างดาวปรากฏตัวได้แล้ว
โอ้โห เรียกปุ๊บมาปั๊บมนุษย์ต่างดาวมาแล้ว
ไม่
ตายแล้วมาจริงๆด้วยหอโอ้
มนุษย์ต่างดาวไป
หาอ้าว
มาได้ยังไงกันเนี่ย
มนุษย์ต่างดาวมา
มาไหมมาด้วย
ได้ด้วย
เฮ้ยไงยังไงเนี่ยยังไงยังไง
เณรธีร์ นี่มันยังไงกันแน่ล่ะครับเนี่ย
ตัวจริงของมนุษย์ต่างดาวที่พวกโยมเห็นน่ะก็เป็นแค่เงาเท่านั้นแหละ
เงาเหรอ
ใช่แล้วเงาที่เกิดจากแสงสว่างที่ส่องเข้ามาจากท้ายซอยนั่นไง
เอ๊ะจริงด้วยมีแสงส่องมาจากท้ายซอยจริงๆด้วยอ่ะ
แต่ที่นั่นมันไม่มีหลอดไฟอะไรนี่นาแล้วแสงนั้นมันมาได้ยังไงอ่ะ ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ลองเดินไปดูที่ท้ายซอยกันเถอะ
ไหนดูสิ มีจริงเหรอ
อ๋อแสงสว่างมาจากรถซาเล้งที่ขนขยะนี่เอง
นี่แหละตัวจริงของแสงสว่างนั่น เมื่อเช้าอาตมาลองถามลุงที่มาเก็บขยะดูแล้วเขาบอกว่ารถขยะจะมาจอดเก็บขยะที่นี่เป็นประจำทุกคืนแสงไฟจากรถขยะเนี่ยก็เลยไปสะท้อนกับกระจกร้านค้านั่นแล้วก็ส่องไปที่กำแพงโรงเรียนทำให้เกิดเงานั้นขึ้นมาไงล่ะ
แต่ว่าเงานั่นแหละครับ ถ้าไม่มีมนุษย์ต่างดาวออกมาจริงๆแล้วมันจะเกิดเงาอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ
โยมพี่เบิร์ดคิดว่าถ้าเงาเป็นรูปคนเจ้าของเงาก็ต้องเป็นคนจริงๆใช่ไหม
เอาก็ต้องใช่นะสิครับ
งั้นเรามาพิสูจน์กันดีกว่านะ
แล้วล่ะพิสูจน์อีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเงากับเงาเจอกัน เนี่ยล่ะตัวจริงของมนุษย์ต่างดาวอะโถเอ้ยพี่เบิร์ดเนี่ยไม่ยอมดูให้ดีๆดันมาตู่เป็นมนุษย์ต่างดาวไปได้
แต่ว่าผู้ที่เอาเรื่องมนุษย์ต่างดาวไปสร้างกระแสใหญ่โตเนี่ยมันแจ็คกับโอไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ต้องเถียงกันหรอก เรื่องนี้พวกโยมทุกคนต้องโทษตัวเอง เพราะพวกโยมขาดสติ ไม่ยอมใช้ปัญญาพิจารณาดูให้ดีๆใครแต่งเติมเรื่องอะไรก็เชื่อเขาไปหมดพอเห็นเงาก็อนุมานไปว่าต้องเป็นมนุษย์ต่างดาวโดยไม่พิสูจน์ให้แน่เสียก่อนเรื่องมันก็เลยไปกันใหญ่ไง
สาธุ พวกกระผมผิดไปแล้วครับ
นี่แหละฝีมือเณรเจ้าปัญญาแห่งชุมชนคลองพุทธละ
ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอดอยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจแต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปันปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ